เปิดวาร์ปภรรยาครูเต้ยอภิวัฒน์โปรไฟล์เลิศเป็นถึงดาวมหาลัย วาร์ปภรรยาทั้งสวยทั้งเก่ง เป็นที่ฮือฮาและน่ายินดีมากๆค่ะ เมื่อนักร้องหนุ่มชื่อดัง ครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกได้เปิดตัวครอบครัวของตัวเองภรรยาสาวคนสวยขนมศศิกานต์และลูกสาววัยหนึ่งขวบน้องตั้งใจ ท่ามกลางโซเชียลแห่แสดงความยินดี ชื่นชมความน่ารักของน้องตั้งใจ และชื่นชมสาวขนมที่วางตัวได้ดีมากๆ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปส่องภาพสวยๆใสสไตล์น่ารัก และเซ็กซี่ของสาวขนมกันค่ะ ที่รวบรวมมาจากอินสตาแกรมสำหรับประวัติของสาวขนมภรรยาครูเต้ย จบการศึกษามัธยมจากโรงเรียนสตรีวิทยาสอง กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริหารสาขาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตบางเขน และสวยเป๊ะปังถึงขั้นได้เป็นดาวมหาลัยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วยจ้า